กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า ประวัติและผลงานของผู้แต่ง ผู้แต่งกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า คือพระยาอุปกิตศิลปศาสตร์ นิ่ม กาญจนาชีวะ เป็นกวีคนสำคัญในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระยาอุปกิตศิลปสาร เป็นผู้เสนอให้ใช้คำทักทายกันว่า สวัสดี ซึ่งใช้กันมาถึงทุกวันนี้
พระยาอุปกิตศิลปสาร มีความเชี่ยวชาญด้านภาษาไทย ภาษาบาลี และวรรณคดีโบราณ นามแฝงของท่านที่รู้จักกันดีคือ อนก อนึกคำชูชีพ อุนิกา สามเณรนิ่ม และนายนิ่ม ผลงานทางด้านภาษาและวรรณคดีไทยที่สำคัญได้แก่ สยามไวยากรณ์ เป็นตำราไวยากรณ์ไทยสี่เล่ม มีอักขรวิธี วจีวิภาค วากยสัมพันธ์ และฉันทลักษณ์ สงครามภารคำกร ชุมนุมนิพนธ์อนก คำประพันธ์บางเรื่อง คำประพันธ์โคลงสลับกาพย์ บทกลอนและปาฐกถาต่างๆ เกี่ยวกับวรรณคดีและการใช้ภาษา
ที่มาของเรื่อง กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า เป็นงานประพันธ์ที่รวมอยู่ในหนังสือ คำประพันธ์บางเรื่อง ซึ่งเป็นหนังสือรวมคำประพันธ์หลายชนิดของพระยาอุปกิตศิลปสาร กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า มีที่มาจากกวีนิพนธ์เรื่อง Elegy Written in Country Churchyard ของโทมัสเกรย์ กวีชาวอังกฤษผู้มีชีวิตในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ สิบแปด กวีนิพนธ์ฉบับนี้ เขียนขึ้นที่สุสานเก่าแก่ของเมืองสโต๊กโพสต์ ในมณฑลบักกิงแฮมเชอร์ เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบห้า หลังจากมรณกรรมของญาติใกล้ชิด และเพื่อนรักของเกรย์ในเวลาไล่เลี่ยกัน กวีนิพนธ์ประเภท เอเลจี หรือบทร้อยกรองกำสด ของเกรย์เรื่องนี้เป็นบทร้อยกรองที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเรื่องหนึ่งของอังกฤษ พระยาอุปกิตศิลปสาร ประพันธ์กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า จากต้นฉบับ แปลของเกษียรโกเศศ โดยแต่งเป็นกลอนดอกสร้อยจำนวน สามสิบสาม บท เพิ่มจากบทประพันธ์ภาษาอังกฤษหนึ่งบท และมีนาคประทีปเป็นผู้เรียบเรียงในส่วนของกถามุข ซึ่งพระยาอุปกิตศิลปสารได้แต่งดัดแปลงให้เข้ากับธรรมเนียมไทย นับเป็นลักษณะเด่นประการหนึ่งของการประพันธ์วรรณคดีในรัชกาลที่หกและเจ็ด ที่มักจะนำตัวบทวรรณคดีตะวันตกมาแปล และดัดแปลงให้สอดคล้องกับวัฒนธรรม และรสนิยมของคนไทย เนื้อหาของกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า เนื้อหาในบทประพันธ์นี้คัดมาให้เรียน ยี่สิบเอ็ด บท เพื่อแสดงสัจธรรมเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ ว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องตาย ซึ่งเป็นแนวคิดหลักของเรื่องนี้ กถามุขกล่าวถึงผู้ต้องการความวิเวกผู้หนึ่งเข้าไปนั่งอยู่ที่สงบในวัดชนบทแห่งหนึ่ง ขณะนั้นเป็นเวลาใกล้ค่ำ เขาได้ยินเสียงระฆังย่ำบอกเวลา ฝูงวัวควายและชาวนาพากันเดินกลับบ้าน เมื่อพระอาทิตย์อับแสงจึงได้ยินเสียงจิ้งหรีด เลไลกับเสียงเกราะในคอกสัตว์ นกแสกที่เกาะอยู่บนหอระฆังส่งเสียงร้อง บริเวณนั้นมีต้นไทรต้นโพสูงใหญ่ ใต้ต้นไม้มีเนินหญ้าเป็นที่ฝังศพต่างๆ ซึ่งเป็นศพชาวไร่ชาวนา ความสงบและความวิเวกทำให้ท่านผู้นั้นรำพึงความในใจออกมาเป็นบทกวี บทที่หนึ่งกล่าวถึงความวังเวงใจของผู้เขียนในยามใกล้ค่ำ มีเสียงระฆังย่ำบอกเวลา และชาวนาต้อนฝูงวัวควายกลับบ้าน เพื่อพักผ่อนหลังจากเหนื่อยล้าจากการทำงานมาตลอดวัน เมื่อทั่วบริเวณมืดมน ผู้เขียนยังคงนั่งเปล่าเปลี่ยวเดียวดายอยู่เพียงผู้เดียว บทที่สองกล่าวถึงอากาศยามค่ำคืนว่าหนาวเย็นยะเยือก ทั่วบริเวณมืดมัวและเงียบสงัด มีแต่เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม และเสียงตีเกราะจากคอกวัวควายดังมาแผ่วๆ บทที่สามกล่าวถึงนกแสกที่เกาะอยู่บนยอดหอระฆังที่บดบังแสงจันทร์และมีเถาวัลย์รุงรังถึงหลังคา นกแสกส่งเสียงร้องเหมือนจะฟ้องดวงจันทร์ว่ามีผู้รุกรานถิ่นที่ของอยู่ของมัน ทำให้มันหมดความผาสุก บทที่สี่กล่าวถึงเนินหญ้าใต้ต้นไทรใหญ่ที่มีรากห้อยระย้าและต้นโพใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขานั้นเป็นที่ฝังศพผู้คนในประเทศนี้ ทำให้ผู้เขียนรู้สึกปลงว่าความตายใกล้ตัวเข้ามาทุกที บทที่ห้า กล่าวถึงความหมดห่วงของผู้ตายที่ไม่อาจรับรู้สิ่งใดได้อีกแล้ว แม้ว่าสายลมยามเช้าจะพัดเย็นสบาย นกนางแอ่น นกดูวาส่งเสียงร้อง อีกทั้งเสียงไก่ขันที่ดังเพียงใดก็มิอาจฝึกฝึกผู้ตายให้ฝืนได้ บทที่หก กล่าวถึงผู้ตายย่อมต้องทอดทิ้งทุกสิ่ง แม้ว่าเมื่อก่อนยามหนาว ยามหนาวจะอยู่ผิงไฟกันพร้อมหน้าแต่ในยามนี้ต้องทอดทิ้งลูกเมียและทุกสิ่งทุกอย่าง บทที่เจ็ด กล่าวถึงกองข้าวที่กองสูงราวกับโรงนาว่าเกิดจากการเก็บเกี่ยวและพลิกฟื้นผืนนาของชาวนานั่นเอง บทที่แปด กล่าวถึงผู้มีใจทะยานว่าอย่าได้ดูถูกความเป็นอยู่ของชาวนา ชาวนานั้นมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุขกับชีวิตที่สันโดษ บทที่เก้า กล่าวถึงผู้ดีมีสกุลสูงว่าความมีชาติตระกูลสูงทำให้หลงตัวเอง เพราะคิดว่าตนมีศักดิ์ศรี อำนาจ ความงาม และความร่ำรวย สิ่งที่กล่าวมานั้นแม้จะอำนวยความสุขและทำให้ผู้คนคบหา แต่ในที่สุดผู้มีสกุลสูงนั้นก็ต้องตายเช่นกัน บทที่สิบ กล่าวว่าบุคคลผู้เย่อหยิ่งว่าอย่าได้ติติงซากศพผู้ยากไร้ น่าสลดใจที่ไม่มีสิ่งใดประดับตกแต่งให้เป็นที่ระลึก เหมือนอย่างบางศพที่มีญาติตกแต่งแสดงถึงเกียรติยศ และสร้างอนุสาวรีย์ไว้เป็นที่บวงสรวงบูชา บทที่สิบเอ็ด กล่าวถึงสิ่งที่สร้างไว้เป็นที่ระลึกถึงผู้ตาย หรือเสียงชื่นชม ประกาศเกียรติกึกก้อง ก็ไม่อาจทำให้ผู้ตายฟื้นขึ้นมา แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเกียรติคุณแก่ญาติของผู้ตายในภายภาคหน้า บทที่สิบสอง กล่าวถึงร่างกายว่า เมื่อตายไปแล้วร่างกายก็ถูกฝังอยู่ใต้พื้นดิน อย่าได้ดูถูกดูหมิ่นสถานที่แห่งนี้ว่าไม่ดี เพราะสถานที่แห่งนี้อาจเป็นสถานที่ฝังพระศพแห่งพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณกาล บทที่สิบสาม กล่าวถึงความรู้ว่าในยามที่มีชีวิตอยู่ ความรู้เป็นเครื่องนำทางสู่ความก้าวหน้า ดังนั้นเมื่อตายไปแล้ว ย่อมหมดโอกาสที่จะศึกษาหาความรู้ ความยากไร้ทำให้ด้อยโอกาสทางการศึกษา จึงใช้แต่ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทำมาหากิน ซึ่งในตอนนี้ผู้ตายย่อมหมดทุกข์ในเรื่องดังกล่าวแล้ว บทที่สิบสี่กล่าวถึงดวงแวหรือสิ่งที่มีคุณค่าหากอยู่ในที่ลี้ลับหรือห่างไกลก็จะกลายเป็นสิ่งไร้ค่าเพราะไม่มีผู้ใดได้ชื่นชม บทที่สิบห้ากล่าวถึงซากศพที่เรียงรายอยู่ในหลุมเหล่านี้ว่าอาจเป็นศพของชาวบ้านบางระจัน สีป่าหรือผู้กู้บ้านเมืองก็เป็นได้ บทที่สิบแปดกล่าวถึงผู้ที่มักใหญ่ใฝ่สูงมักจะทำในสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันแม้ว่าจะต้องปิดบังความจริงที่น่าอับอายของตนด้วยการแสดงออกให้ผู้คนเห็นถึงความมีหน้ามีตาในสังคม บุคคลเหล่านี้มีชีวิตเหมือนตกอยู่ในกองเพลิงเพราะมีแต่ความร้อนรุ่มตลอดเวลา บทที่สิบเก้ากล่าวถึงความต้องการห่างไกลจากพวกมักใหญ่ใฝ่สูงคนมักใหญ่ใฝ่สูงเป็นคนเหลวไหลไร้สาระผู้เขียนได้ยกย่องชาวนาว่าเป็นผู้มักน้อยมีความสันโดษใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสงบ บทที่ยี่สิบกล่าวถึงศพของคนธรรมดาสามัญว่าไม่มีใครยกย่องกล่าวขานจึงไม่ต้องเกรงว่าใครจะนินทาเพราะไม่มีการบันทึกคุณงามความดีไว้แม้บางครั้งจะมีการยกย่องคุณความดีบ้างแต่ก็เป็นเพียงเครื่องเตือนใจให้ทำความดีหรือเป็นเครื่องหนุนนำเพื่อให้เกิดความสังเวชใจเท่านั้น บทที่ยี่สิบเอ็ดกล่าวถึงศพของผู้ดีมีตระกูลว่าเมื่อตายไปแล้วมีผู้ยกย่องกล่าวขานเขียนคำจารึกสดุดีชวนสักการะบูชาต่างกับศพของชาวนาซึ่งอย่างดีก็มีเพียงกวีนิรนามมาจารึกชื่อวันเดือนปีที่ตายให้รู้ว่าเป็นใครและตายเมื่อไร บทที่ยี่สิบสองกล่าวถึงความห่วงว่าคนเราห่วงชีวิตมากที่สุดทุกสิ่งอาจลืมได้หมดแต่เมื่อใกล้ตายสิ่งที่คิดถึงก็คือชีวิตของตนเองเพราะคนเราย่อมอาลัยอาวรณ์ความสุขสบายที่ตนเคยได้รับ บทที่ยี่สิบสามกล่าวถึงดวงจิตว่าเมื่อตายไปแล้วย่อมลืมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานความสุขสบายความวิตกกังวลหมดสิ้นความเสียดายและความปรารถนาใดๆ คุณค่าที่ได้รับจากเรื่องกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า หนึ่ง คุณค่าด้านวรรณศิลป์ มีดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เลือกรูปแบบคำประพันธ์ได้สอดคล้องกับเนื้อหา หนึ่งจุดสอง เลือกใช้ถ้อยคำง่ายๆ สื่อความได้ชัดเจน มีการเล่นเสียงสัมผัสอันแพรวพราว ทั้งสัมผัสสระและสัมผัสอักษร หนึ่งจุดสาม ใช้โวหารภาพพจน์ได้โดดเด่น คือใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติ และใช้โวหารเปรียบเทียบ เพื่อเสนอความคิด ปลุกจินตนาการ และก่ออารมณ์สะเทือนใจแก่ผู้อ่าน หนึ่งจุดสี่ ได้ปรับเปลี่ยนพืชพันธุ์ สัตว์ การอ้างถึงบุคคลสำคัญของอังกฤษในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในวัฒนธรรมตะวันตก ให้เป็นพืชพันธุ์ สัตว์ และบุคคลสำคัญของไทยได้อย่างสอดคล้องกลมกลืน ดังนี้ เปลี่ยนต้นไอวี่เป็นเถาวัลย์ เปลี่ยนต้นเอมเป็นต้นโพ เปลี่ยนแมลงบิทเทิลเป็นจิ้งหรีดและเลไล เปลี่ยนจอห์นแฮมเดน นักการเมืองที่มีชื่อเสียงในการต่อสู้เพื่อท้องถิ่นของตน เป็นชาวบ้านบางระจัน เปลี่ยนจอห์นมิลตัน กวีเอกของอังกฤษเป็นสีปราชญ์ เปลี่ยนโอลิเวอร์ครอมเวลล์ นักการทหารและนักการเมืองคนสำคัญ เป็นผู้กู้บ้านเมืองเรืองปัญญา ซึ่งเป็นการกล่าวถึงลักษณะเด่น โดยไม่ระบุนาม สอง คุณค่าด้านเนื้อหา มีดังนี้ สองจุดหนึ่ง มุ่งแสดงความจริงเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ ซึ่งปรากฏอยู่ในแนวคิดสำคัญของเรื่อง คือความเป็นอนิจจังของชีวิต สอดคล้องกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ที่ว่าด้วยความไม่เที่ยงแท้ ไม่แน่นอนของสรรพสิ่ง สองจุดสอง สอดแทรกแนวคิดย่อยไว้หลายประการ เช่น การยกย่องเชิดชูชีวิต อันสงบเรียบร้อย การปลงตกและการปล่อยวาง ความไม่เสมอภาคในสังคม สองจุดสาม ทำให้ผู้อ่านเข้าใจลึกซึ้งถึงธรรมชาติของมนุษย์ และได้รับข้อคิดคติธรรม อันทรงคุณค่าแก่การดำเนินชีวิต ข้อคิดจากเรื่องกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า หนึ่ง มนุษย์ทุกคนไม่อาจหลีกหนีความตาย ดังนั้นในขณะที่มีชีวิต ควรทำแต่ความดี เพราะความดีและความชั่วเท่านั้นที่จะติดตัวผู้ตายไป และเป็นสิ่งที่คนรุ่นหลังจะกล่าวขานถึง สอง ความสันโดษและความเรียบง่ายในชีวิต เป็นความสุขที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ สาม คนเราไม่ควรยึดติดในสิ่งใด และไม่ควรดูถูกผู้อื่น การปลงและการปล่อยวางจะทำให้ชีวิตมีความสุข สี่ คนเราควรสำนึกถึงคุณความดีของผู้ที่ทำประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมือง ซึ่งรวมถึงคุณความดีของชาวนาผู้ปลูกข้าวเลี้ยงชีวิตมนุษย์โลกด้วย ห้า สังคมไทยมีความไม่เสมอภาค ผู้ที่ยากจนหรือผู้ที่ใช้แรงงานมักถูกดูถูกจากผู้คนในสังคม ศพของเหล่าผู้ดีหรือผู้ที่ร่ำรวยมักได้รับคำจารึกยกย่อง ส่วนศพของผู้ยากจน ชื่อผู้ใช้แรงงานมักไม่มีผู้ใดกล่าวถึง